スペースを狙う。
Never really know what's going on.
ネスタ。
Look at me sometimes like all you want to do is run.
うまくいってますよね。ただ一つの失 点をきっかけに自 分たちとしてはま だ時間ありますからね。形は作れてるので、なんと か1 点
Hear me out,
下げたいです。
これは見事に 相手カウンターを阻止しましたよね。シャハンです。
hear me out. It's all the things you never show.
パスを終えます。これを決めれば先制となります。
There are the things I want you to know.
しっかり と決めて先制点。
And I'll follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับทุกคนครับเรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับคลิปนี้ขออนุญาตพาทุกคนย้อนไปที่แพ็กอิตาเลียนลีกการเดียนส์กันหน่อยนะครับตอนนี้ก็ยังมีให้เปิดอยู่นะครับผม Alessandro Nesta ครับสุดหล่อนักกบร่างอัปเกรดกับร่างของ AC มิลานในฤดูกาล 2002-2003 นะครับเป็นฤดูกาลแรกที่ย้ายมาจากลาซิโอด้วยค่าตัวระดับสถิติในเวลานั้นนะครับเนสต้ายืนคู่กับเปาโลมาดินีและก็ยาฟสตัมในภายหลังทำให้แนวรับของมิลานแข็งแกร่งสุดขีดนะครับผลงานในปีนั้นเนี่ยเนสตาลงเล่นมากกว่า 40 นัดนะครับรวมทุกรายการพาทีมเอซีมิลานคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยการดวลลูกจุดโทษชนะยูเวนตุสที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนัดชิงชนะเลิศที่ตาตึงใจแฟนบอลพร้อมคว้าโคปป้าอิตาเลียได้อีกหนึ่งถ้วยนะครับแน่นอนครับเนสตาเป็นกองหลังที่เน้นเกมรับนะครับแต่ teaser ที่พี่โคทำมาเนี่ยเป็นจังหวะที่เขาทำประตูได้ในฤดูกาลนี้ในซีเรียอาเพียง 1 ประตูนะครับผมเป็นจังหวะที่ฟิลิปโปอินซากินะครับผมมงเช็ดมาจากลูกเตะมุมนะครับผม assist ให้กับ Alessandro Nesta ชาร์จเข้าประตูไปนะครับผมนัดนี้เจอโคโมนะครับแล้วก็เอาชนะไป 2-0 นะครับถ้าในเกมเนี่ยเนสตาก็จะมีหลายร่างแล้วนะครับแต่ถ้าเป็นร่างเอซีมิลานล่าสุดก็จะเป็นในปี 2006-2007 นะครับตอนนั้นเนี่ยก็ชื่อว่านักกบ Power Up นะครับผมก็คือค่าพลังสเกลค่าพลังน่าสนใจมากขึ้นกว่าร่างเก่าก่อนหน้านั้นนะครับผมแต่ร่างนี้ก็ Power Up Super Power Up อีกรอบหนึ่งนะครับผม <laughs> เดี๋ยวมาดูว่ามันอัพขนาดที่ทำให้เราว้าวและน่าประทับใจมากน้อยแค่ไหนนะครับผมสไตล์เป็น Destroyer เหมือนเดิมนะฮะตำแหน่งเดิมคือ Center Back นะครับผม booster เม็ดแรกจะเป็น Dueling นะครับผมและที่น่าสนใจไปกว่านั้นเนี่ยนอกจากเรื่องของค่าพลังแล้วนะสกิล2สกิลพิเศษที่ใส่มาก็คือ Long Reach Tackle นะครับผมหรือบางคนอาจจะเรียกว่าสกิลขายาวเนาะอีกหนึ่งสกิลก็คือ Aerial Force นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็น2สกิลเกมรับที่ทำให้นักเตะ Center Back เนี่ยมีความน่าสนใจมากขึ้นเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมนอกจากสกิล2สกิลแล้วนะครับ stat ข้างในยังสวยอีกด้วยนะครับผมเดี๋ยวกด auto ให้ดูก่อนรอบนึงนะฮะ auto ก็จะเป็น 584 นะครับผมถ้า auto เนี่ยใส่ booster ไปแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ 106 นะครับอันนี้ booster ที่ใส่มาก็จะเป็น booster shutdown นะครับผมใส่มาแล้วนะครับ booster ถ้าใครใช้แบบสุ่มนะครับผมถ้าสุ่มได้พวก booster เกมรับนะครับไม่ว่าจะเป็น Dueling Defending นะครับผม หรือ hard worker อะไรพวกนี้ก็เก็บไว้ได้นะครับ แต่ถ้าจะเอาตรงๆ เน้นๆเลยผมก็เชียร์ที่ shutdown นะครับ เป็น booster ที่เพิ่มความเร็วให้กับเซนเตอร์ด้วยนะครับผมอ่ะถ้า auto ก็ได้ 106 แล้วนะแต่ว่าเดี๋ยวไปดูว่าข้างในเนี่ยควรจะปรับหรือเปล่านะครับ heading เนี่ย79 เท่านั้นนะครับผมเนสตาไม่ใช่กองหลังที่ขึ้นไปหม่งทำประตูได้ดีนักนะครับผมแต่ค่าพลังเกมรับ 4 อย่างคุณดูดิ 104 103 97 และ 100 awareness 104ครับค่าพลังมันจะทะลุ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 เพดานมากจนเกินไปหรือไม่ในตอนนี้นะครับผมแต่ speed เราจะต้องเพิ่มไหม speed ขนาดใส่ shutdown แล้วยังอยู่ที่ 89 นะอาจจะต้องไปเพิ่มมัน 90 หน่อยนะครับผมจัม91 และความแข็งแกร่ง 90 นะครับผม balance ทรงตัว 70 นะครับ แน่น ๆ ไปเลยปะล่ะนะความอึด 85 นะครับ ถ้าทรง auto เนี่ยครับผมก็อาจจะต้องไปเพิ่มความเร็วหน่อยนะครับผมถ้าเราจะเพิ่มความเร็วเนี่ยแต้มที่เราอาจจะต้องไปลดนะฮะก็อาจจะต้องไปเสียสละ defending หน่อยนะครับจริง ๆ แล้วไอ้ defending 4 อย่างเนี่ยครับผมมันก็จะมีล้นเพดานแค่อันเดียวด้วยนะจริง ๆ อาจจะใช้ 14 ไว้แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ไปลดที่ aerial strength เอาก็ได้นะครับ ถ้าใครที่ ไม่อยากจะลด defending มากกว่านี้นะครับผมอาจจะผมลองลดให้ดูนะฮะ defending ลดลงเหลือ 13 นะครับผมแล้วก็ไอ้ dexterity เนี่ยลดลงแต้มหนึ่งนะครับ เพื่อเราเอาไปใส่ lower body strength เป็น 6 นะครับ แล้วก็ใส่ aerial strength เพิ่มอีกสักแต้มหนึ่งนะครับผมก็เป็น 9 นะครับผมก็จะเป็น 369 13 นะครับ 369 13 หรือใครอาจจะลด aerial strength เพื่อไป คง defending ไว้แล้วก็ไปเพิ่ม lower body strength ก็ได้นะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่ชอบนะครับผมอ่ะดูอีกทีหนึ่งถ้าปรับแบบนี้นะครับ เกมรับ 4 อย่างจะลดไปนิดหน่อยนะครับผม 103 102 96 และ 100 นะครับ จริง ๆ 104 เนี่ยถ้าใครชอบก็ไม่ต้องลดก็ได้นะครับ เพราะว่ามันก็ไม่ได้ทำให้ค่าพลังอยู่คงเดิมนะครับผม แต่เราได้มาเรื่องของ jump แล้วก็ความแข็งแกร่งแล้วก็รวมถึง speed นะครับเพิ่มเป็น 91 นะครับผมถ้าอัพแบบนี้นะฮะเดี๋ยวไปลองก่อนนะครับ ถ้าไม่ถูกใจก็อาจจะไปเพิ่ม defending ดูนะครับผม defending สูงๆ บางทีเราก็อยากลองเหมือนกันนะครับ ว่ามันจะแน่นสักแค่ไหนกับ gameplay ตอนนี้นะครับ skill ที่ติดตัวมานะครับผมก็มี skill heading นะครับผม skill เกมรับมี man marking interception blocker aerial superiority sliding tackle ครับ long reach tackle นะครับ acrobatic clearance นะครับผม aerial force แล้วก็ fighting spirit นะครับ skill ค่อนข้างสวยนะครับเป็น skill เกมรับ pure ๆเลยนะครับเพราะฉะนั้น skill ที่จะใส่เพิ่มเติมแนะนำ sole control แล้วก็ skill passing นะครับผมไม่ว่าจะเป็น one touch pass นะครับผม through passing แล้วก็ weighted pass นะครับผมบอกได้เลยว่าแค่เห็นแค่ตัวเลขแบบยังไม่ได้ลองเล่นเนี่ยก็รู้สึกว้าวตั้งแต่วันแรก ๆ ที่ออกมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น stat ที่ค่อนข้างสูงนะครับเกมรับค่อนข้างสูงนะครับรูปร่างก็ค่อนข้างใหญ่นะครับผมแล้วก็เรื่องของ skill พิเศษที่ติดตัวมา 2 skill นะครับผม
さあ前半も見ていきましょう。マンチェスター B、今日は絶対に負けられません。勝負の90 分が始まります。
และอีกอย่างหนึ่งรวมถึง skill พื้นฐานที่ติดตัวมาด้วยเนี่ยองค์ประกอบโดยรวมมันค่อนข้าง
マンチェスターB、ここまでシュートは打てていないという前半です。
สมบูรณ์เหมือนกันนะสำหรับอเลสซานโดเนสตาร่างนี้นะครับผมก็แน่นอนฮะขยับขึ้นมาจากร่างก่อนหน้านี้เล็กน้อยนะครับผมแต่ไอความเล่นเล็กน้อยเนี่ยบางทีมันก็อาจจะดูยิ่งใหญ่เมื่อเรามองว่ามันต้องการจ้ำนี่เข้าไป
プラティニ。いやー、これは見事に相手カウンターを阻止しましたよね。
<laughs> ในการที่เราต้องการเกมรับแน่น ๆ หรือว่ากองหลังที่ต้องการเข้าปะทะบอลรวดเร็ว
マテウスから浮き球のパス。
ดุดันนะครับมันมี 2 มุมมองก็คือว่าถ้าเกิดเรายังไม่มีตัวดีๆแน่นอนครับผมเนสต้าเนี่ยแค่ดู
中行きます。ネスタ、流れを止めます。
stat ดูความสามารถโดยรวมดู
裏を狙う。
skill อะไรต่างๆเนี่ยมันก็เหมาะที่จะเป็นตัวเป้าหมายหลักเราได้นะครับผมแต่ถ้าใครที่เล่นมาแล้วก็เป็นสายเติมอยู่แล้วเนี่ยก็จะมีตัว
ファンニステルローイに渡る。
Epic หรือว่าตัว Showtime ค่าพลังสูงๆ สวยๆ อยู่ในทีมเป็นตัวเลือกเยอะอยู่แล้วนะครับผมแน่นอนฮะบางคนอาจจะมีเนสต้าร่างเก่าอยู่ไม่ว่าจะเป็นร่างทีมชาติร่างลาซิโอหรือร่างเอซีมิลานเก่านะครับผมก็อาจจะมีการเกิดเปรียบเทียบอยู่แล้วนะครับมันก็
ホルダン、打っていった。
2 มุมมองนะสำหรับคนที่ยังไม่มีกับคนที่มีอยู่แล้วนะครับผม
スペースを使う。
มองว่า มันเป็นการอัปเกรดของเกมนะคือ
エンマーレ。
เรื่องของความแตกต่างแน่นอนมันมีความแตกต่างอยู่แล้ว
前のボール。
แต่มันมากเพียงพอที่เราจะลงทุนเติมหรือว่าเปิดตามล่ามันหรือเปล่านะครับผมสำหรับคนที่มีอยู่แล้ว
マンチェスターシティ、ここチャンスを得ます。これを決めれば先制となります。
หรือคนที่มีเซนเตอร์แบ็กตัวอื่น แต่ต้องเน้นสไตล์นี้นะสำหรับใครที่ต้องการความหล่อของเนสต้ามากขึ้นนะครับผมมองว่า
しっかりと決めて先制点。
ร่างนี้เนี่ยโมเดลหล่อขึ้น <laughs> ไม่เหมือนดูดิไม่เหมือนกับร่างเก่าๆร่างเก่าๆนี่ที่เราแซวว่านักกบนักกบเนี่ยร่างแรกออกมาในภาค PES โอ้โห
中から柔らかいパス。中からのスルーパスカットされます。
นักกบนักกุ้งนักกบชัดๆนะครับผมไม่หล่อเลยนะครับผมแต่ร่างนี้ออกมาค่อนข้างดีนะครับผมส่วนเรื่องของความสามารถนะครับผมจุดเด่นที่เท่าที่ลองเล่นนะครับผมคือความแน่นครับทุกคน
ビルドからテーベス。裏を狙う。渡ればチャンスですが、うまく噛み合いませんでした。
ความแน่นปึ๊กๆนะครับผมในเรื่องของการเข้าบอลฮะในเรื่องของการดักจังหวะแล้วก็จิ้มบอลครับผมมันผสมผสานลงตัวซะเหลือ
マンチェスターB としてはこのまま終わりたいところですよね。
さあ、アディショナルタイム。
เกินครับผมจังหวะ 50-50 เนี่ยครับผมใช้ความเร็วใช้ speed เข้าไป
アディショナルタイムは2 という表示。すると
นะครับดักทางบอลบางทีมัน auto slide บางที
リーダのセーブ、見事なプレーですよね。
มันเข้าปะทะเองอัตโนมัติเมื่อเข้าระยะตาม
ファインセーブですね。ですよね。
skill Long Reach Tackle นะครับผมนั่นคือสิ่งที่ผมชอบของ
マテウス、カウンターから危ない場面を作られてしまいました。
skill นี้นะครับผมและรวมถึง skill Aerial Force ด้วยเอาไว้
攻守の 切り替えが遅れてしまうと、こういう危ないシーンを作られてしまいますからね。
ป้องกันลูกอากาศยานได้ดีมากขึ้นนะครับ stat นี่คือแบบ
向こうはカウンター得意ね。
ทำให้เรามีความมั่นใจมากๆแต่ถ้าเกิดใครเล่นนักเตะที่มี stat สวยๆเกมรับสวยๆแบบนี้นะครับผมแล้วยังหลุดยังรั่วอีกเนี่ยแสดงว่าฝั่งตรงข้ามเขาอาจจะเล่นเก่งนะครับหรือไม่ก็เราอาจจะต้องฝึกฝน
この後相手は積極的に来ると思うんですけども少し戦い方が変わってしまうので、使ってを引き締めたいですよね。
頭
เพิ่มเติมกว่านี้นิดนึงนะครับผมคุณไม่สามารถที่จะไปหาเซนเตอร์แบ็กสไตล์ Destroyer ที่มีความสามารถที่ครบเครื่องแบบนี้เนี่ยในเกมอีกตอนนี้เนี่ย
ロナウド、カットに行きます。中央スクールセービングです。
แทบจะไม่มีเหมือนกันนะครับมีทั้งความใหญ่มีทั้งเรื่องของความเร็วนะฮะมีทั้งเรื่องของความแน่นนะครับผมมีทั้ง
あとついてプレーしたいですよね。
はい。
เรื่องของความแข็งโอ้โหและ skill พิเศษ
マンチェスターB としてはまだ時間ありますからね。
มันอะไรจะลงตัวจะหล่อไปขนาดนี้ตาหน้าตาก็หล่ออีกด้วยนะครับดู
形は作れてるので、なんとか1点
speed jump เอามาจิ้มลูกนี้เข้าประตูไป
つなげたいですよね。
<laughs> ไอโดเหรอ <laughs> โอ้โหสะใจเวลาจิ้มได้นะครับพวก Destroyer เนี่ยเข้าบอลนะครับบางทีมันเอ้า <laughs> ลื่น
ボールはクリア。
เพื่อนลื่นเพื่อนลื่นเนสต้าต้องมาเคลียร์ บางทีเนี่ย
残り時間少ない。
มันเข้าไปแบบโอ้ยทำให้เราแบบเห็นความแตกต่างชัดเจนกับนักเตะพวกบิวอัพ
一つの時代を築いたディフェンダーです。
1980年代のイタリアでホームプレーして
ที่มีความดุดันน้อยหรือว่าค่าเกมรับน้อยหรือไม่มี skill
なんとかカウンターを
พิเศษอะไรที่มาช่วยอะไรแบบนี้นะครับผมมันเห็นความแตกต่างชัดเจนนะครับผมแน่นอนครับคือผมก็ไม่ได้อวยนะจริงๆเล่นเนสต้ามาหลายร่างนะครับผม
したというシーンでしたね。ここまでご覧になってい
รีวิวมาหลายร่างนะครับผมแล้วก็มีใช้ร่างอื่นๆอยู่นะครับผมมันแตกต่างไหมมันก็แตกต่างแหละแต่ถามว่ามันแตกต่างมากเพียงพอที่จะลงทุนเปิดตามล่าหรือเปล่าผมว่ามันอยู่ที่งบประมาณครับถ้าเกิดคุณพอใจนะครับผมกระเป๋าเรานะครับผมตังเรานะครับผมเราอยากได้ก็จัดไปนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าเรามองว่าจะ save นะครับเรามีร่างเก่าอยู่ที่เป็น2 boost นะครับยังไม่อยากขยับตอนนี้นะกลัวว่าเดี๋ยวจะมีร่างอื่นที่เก่งกว่านี้อีกเนี่ยก็ save ไปก่อนก็ได้นะครับผมแต่ถ้าจะให้เปรียบเทียบแบบตรงๆไปตรงมานะครับผมว่าถ้าเกิดใครมีร่างที่เป็น1 boost อยู่เนี่ยขยับเนสต้าร่างนี้นะครับผมก็ค่อนข้างแตกต่างกันชัดเจนมากๆนะครับผมเนาะแต่ถ้าเป็นร่าง2 boost นะครับในเกมภาคที่แล้วเนี่ยก็อาจจะมีความต่างในเรื่องของ skill นะครับเรื่องของความดุดันนะครับเรื่องของการเข้าบอลที่ค่อนข้างรวดเร็วทันใจกว่าเนี่ยอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมแต่ข้อควรระวังคือพวกสไตล์นี้เนี่ยจะทำให้เราชะล่าใจในการเข้าพรวดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าคิดว่านักเตะจะเก่งเกินคนนะ <laughs> นักเตะจะเก่งเกินทีมกว่าทีมทีมต้องสำคัญกว่านักเตะไม่ใช่คนละเรื่องกันนะฮะอย่าไปชะล่าใจว่าเรามีนักเตะแบบเน็กซ์ต้าค่าพลัง stat สวย skill สวยแบบนี้เนี่ยเข้าพรวดเข้าพลาด shoulder charge เข้าอย่างเดียว dash pressure เข้าอย่างเดียวเนี่ยมันก็หลุดพรวดได้นะครับช้าให้เร็วแค่ไหนให้เก่งแค่ไหนนะครับถ้าเราไปพรวดชะล่าใจมันดาบสองคมนะครับนักเตะเก่งๆ stat สวยๆเนี่ยจะทำให้เราแบบเล่นชะล่าใจแต่ถ้าเราไปเล่นแบบนักเตะกลางๆนักเตะการ์ดไฮไลท์การ์ดเขียวเนี่ยเราจะมีความตั้งใจในการเล่นมากขึ้นนะครับเชื่อหรือเปล่ามันเป็นเชิงจิตวิทยาด้วยส่วนหนึ่งนะครับผมอย่างไรก็ตามครับการที่เรามีตัวเซนเตอร์แบ็กที่ไว้วางใจได้แบบนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเล่นสนุกมันมือและจะทำให้เราไม่ไปโทษเรื่องอื่นนอกจากตัวเองเลยนะครับผม <laughs> นักเตะก็ดีแล้วนะครับผมเกมก็ดีแล้วไหม <laughs> ถ้ายังรั่วอีกแสดงว่าต้องปรับปรุงที่ตัวเราแล้วนะครับนี่ดักได้ดักได้สวยดักได้ดีดักได้บ่อยดักได้ยาวๆดักได้ไปๆหล่อๆดักกลางอากาศก็บ่อยนะครับผมลูกโยนลูกยกมาเนี่ยถ้าเนสต้าไม่ได้หนุนขึ้นสูงจนเกินไปนะครับผมดักได้บ่อยมากนะครับจริงๆสาเหตุที่ผมรีวิวช้าเนี่ยครับเพราะว่า1นะหาเวลาไม่ได้นะครับมันต้องใช้เวลาเยอะอย่างที่เรารู้กันนะครับผมและอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่ามันมีหลายร่างแล้วมันมีหลายการ์ดแล้วนะครับผมคือถ้ารีวิวไปเนี่ยเหมือนเรารู้ล่วงหน้าเลยว่ามันต้องเก่งขึ้นกว่าเดิมแน่ๆอะไรเงี้ยครับผมแต่มันก็ต้องลองของจริงหน่อยนะครับผมก็ไม่อยากที่จะเอาค่าพลัง stat มากางแล้วบอกว่าเก่งเกินอะไรอย่างนี้นะฮะแต่พอได้ลองเล่นแล้วป๊อปว่ะจริงเก่งตามที่เราคิดไว้เลยนะครับผมและเก่งพอที่จะ ลงทุนเปิดตามล่าเหมือนกันสำหรับใครที่อยากจะเสริมแนวรับในเวลาที่เหลืออยู่ก่อนแพ็คจะหมดเวลาไปนะครับอันนี้ไม่ได้เชียร์ให้เปิดนะครับผมแต่ถ้าเปิดได้ก็ดี <laughs> ชอบครับผมและยังมีอีกตัวหนึ่งก็คือแบโกมี่ที่ผมเล่นรีวิวพร้อมกันนะครับเดี๋ยวติดตามรับชมในคลิปหน้านะครับไปติดตามในช่องบอมสกี้รีวิวด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณคุณชยนัทด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยกันด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับท่านผู้ชมสามารถกด #รีวิวเวลตันด้านบนเพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
I've changed for the better this time. I thought I would never be fine.
ベルゴミ、危ないところでした。ルベストルがスタメンで起用されて いますが、
I strive just to say I'm alright.
攻撃でも守備でも彼に頼る。打つ。
And for the first time in a long time, I'm alright.
裏へ のスルーパス。
I've seen a lot of change, been through a lot of pain.
ピルロ。
Some things are not the same as they were a year ago.